สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า มามื้อนี้แอร์สิพามาลนตอง ลนตองนี่ ลนเพื่อให้มันอ่อนๆ แอร์สิเฮ็ดหมกปลาซิวที่ไปซ่อนแหย่งมาเมื่อวาน ไปกินนำกันเด้อพี่น้อง สิแซ่บส่ำใดก็ยังบ่ฮู้ ทุกคนจ๋า เสียงดังแน่ขออภัยเด้อ เสียงข้างเฮือนเพิ่นนั่น รถเพิ่นถมดินค่ะ รถไถถมดิน เขาถมดินก็จะเสียงดังหน่อย นี่ เราจะลนแบบให้มันอ่อนๆ หน่อยทุกคนจ๋า นี่ นั่น ให้มันอ่อนแน่ บ่ซั่น คันว่าเฮาบ่หมกลนไฟก่อนน่ะ เวลาเฮาหมกปลาใบตองมันสิแตก เฮาก็ต้องลนให้มันอ่อนๆ ก่อน อันนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะไปหมกปลาซิวกันเลย ทุกคนจ๋า อันแอร์สิพาไปตัดไม้ไผ่ เพื่อจะเอาไปทำห่อหมกกันไหมคะทุกคนจ๋า ที่จะเฮ็ดหมกปลาซิวนั่นเนาะค่ะพี่น้อง นี่มาถึงกอไผ่แล้วจ้า มาทุกคน ตัดเอาง่านี่แหละจ้ะ จะไปทำหมกปลา จะไปปิ้งตรงป่าค่ะทุกคน นี่ ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่เลยค่ะทุกคน นี่จ้ะพี่น้อง เรียบร้อย ไปพี่น้อง บัดนี้ไปหมก ไปค่ะทุกคน กลับกันบัดนี้ เดี๋ยวจะพาไปหมกค่ะ ทุกคนจ้า ทุกคน ได้มาแล้วหนึ่ง ผ่าไม้ก่อน
นู่นบ่อนู่นน่ะ เขาตำส้มตำกันมั้งเนี่ย
นี่เรามีข้าวอยู่ไหม ผ่าเป็นไม้หีบค่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าจะหมกเนาะ เอาคือผ่าเบี้ยวสิกันไง จะได้กินหย่อนด้วย โอเค แค่นี้แหละ ได้แล้ว เดี๋ยวไปเตรียมหมกกันเลย
เนี่ยอย่างเกลือ
มาจ้ะทุกคน บัดนี้หลังจากที่แอร์เตรียมอุปกรณ์อหย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะมาหมกกันเลย ลงห่อกันเลย อันนี้ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจ๋า หมกปลาซิวปรุงเรียบร้อยแล้วนะ อย่าร่วงลงไปเด้อ หม้อหน่วยใหญ่อยู่ค่ะทุกคน หม้ออันใหญ่ เสียงดังรบกวนหน่อยนะคะทุกคน ขออภัยเด้อ นี่ทุกคน บัดนี้แอร์ก็จะโรยพริกเม็ดๆ ลงไป อันผักอีตู่แอร์ก็ตายเบิดพี่น้อง ได้มาซ้ำนี่ อีจิ อ่ะ จริงๆ ใครมีผักอีตู่ก็ใส่หลายๆ ได้เลยเด้อจ้ะ แต่อันนี้ของแอร์มีไม่เยอะค่ะทุกคน มีนิดเดียว นี่ เอามาสิหมกเลยเด้พี่น้อง ห่อเลยแล้วก็เอาไปปิ้งเลย อุ้ย เหี่ย ขาดบ่เหี่ยว่าบ่ถึก นี่ นี่ หมกเลย หมกเลย นี่จ้า ทุกคนจ้า นี่ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ได้แล้ว หม้อออกไป แอก็จะมาใส่ไม้ที่แอเตรียมไว้ค่ะทุกคน นี่ ใส่ไม้แล้วก็มีตอกที่แอเฮ็ดไว้ เฮาก็จะมามัด มัดเลยค่ะ มัดแน่นๆ เลยค่ะทุกคน เสียอย่างเดียวแต่ว่าผักอีตู่แอบ่หลายค่ะทุกคนจ๋า เรียบร้อย เตรียมหมกค่ะพี่น้อง มาวางนี่ก่อน เดี๋ยวแอจัดกองไฟก่อนบาดนี้ เดี๋ยวจะเตรียมกองไฟก่อน อันนี้ออกสักหน่อย เออ ให้มันอยู่ประมาณนี้ นี่เลยค่ะทุกคน บาดนี้ ก็เดี๋ยวเคลียร์ถ่านออกมาก่อนจ้ะ อ่ะ มาจ้ะทุกคน อึ๊บ รอ บัดนี้ก็รอสุกจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า ทุกคนจ้า รอสุกอย่างเดียว เดี๋ยวเฮามาลุ้นตอนสุกไปพร้อมๆ กันเลยค่ะพี่น้อง จ้าทุกคน หมกเสร็จแล้วค่ะ มาเปิดโชว์ให้พี่น้องเบิ่งบาดนี้ สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้า พร้อมกิน โอ้โห พุ้นนะพี่น้อง เหลืองอ่อยหอย พร้อมรับประทาน มากินด้วยกันจ้าทุกคน